เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเครือ ซี พี ของเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาคน ซึ่งเครือเราเนี่ยก็มีทั้งคนเก่งและคนดีอยู่เยอะเลย CP Most Admired Friend สัปดาห์นี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งคนดีและคนเก่งที่นอกจากจะมีดีกรีระดับด็อกเตอร์แล้ว ยังเป็นหนุ่มหล่อรักสุขภาพที่รักการวิ่งเป็นชีวิตจิตใจ
สวัสดีครับ ผมดรฐานิส ฟอลเล็ตนะครับ หรือดรแว็กนะครับ ปัจจุบันผมเป็น Director of Legal and Contract Management บริษัทเอเชียเอราวันที่ทำโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินนะครับ นอกจากนี้ผมยังเป็นผู้บริหารฝ่ายกฎหมายของ Ascend Commerce นะครับ ในตำแหน่งที่ปรึกษาด้วยครับ
โอ้โห โปรเจกต์ที่รับผิดชอบใหญ่ระดับประเทศขนาดนี้ต้องมีความท้าทายมากแน่ๆเลย เราแอบสืบมาว่าทางด็อกเตอร์เนี่ยทำงานอยู่กับเครือมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ต้องผ่านประสบการณ์มาไม่น้อย เลยอยากให้ช่วยเล่าให้ชาว ซี พี ของเราฟังหน่อยค่ะว่า มีโปรเจกต์ไหนที่ภาคภูมิใจเป็นพิเศษบ้างคะ
โปรเจกต์ที่ผมภูมิใจนะครับ โครงการที่ทาง True Money เรานะครับ ได้เป็นช่องทางในการบริจาคเงินให้กับมูลนิธิแล้วก็โรงพยาบาลนะครับ หลายคนอาจจะจำกันได้นะครับ ในในปีนั้นนะครับ มันมีโครงการของพี่ตูนบอดี้สแลมที่เป็นชื่อว่าโครงการเก้าคนละเก้านะครับ ก็คือพี่ตูนเนี่ยวิ่งตั้งแต่ เบตงจนถึงแม่สายนะครับ แล้วก็ทาง True Money เราก็ได้ร่วมกับพี่ตูนนะครับ คือทาง ซี อี โอ ท่านก็เลยมอบหมายให้ผมนำชาว Ascend นะครับไปร่วมวิ่งกับพี่ตูนได้รับการบริจาคผ่านแอป True Money เกือบ ยี่สิบ ล้าน โครงการเล็กๆที่ผมภูมิใจเพราะว่ามันมี impact ต่อสังคมแล้วก็ประเทศชาติครับ
ว้าว เป็นประสบการณ์ชีวิตที่น่าจดจำมากเลยนะคะ ได้ทั้งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ แล้วยังได้ร่วมสร้างความดี เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับค่านิยมของเครือ ซี พี ของเราในเรื่อง สาม ประโยชน์ ซึ่งอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกเราชาว ซี พี จริงๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ ดรแว็กมีอะไรอยากฝากถึงชาว wearecp บ้างไหมคะ
จะเห็นได้ว่าการบริจาคเงินผ่านช่องทาง True Money Wallet ในโครงการ เก้าคนละเก้า เพื่อสนับสนุน สิบเอ็ด โรงพยาบาล ตอบโจทย์ค่านิยมของ ซี พี ในหลายเรื่องเลยนะครับ อยากจะฝาก สอง เรื่องนะครับให้กับชาว ซี พี เรื่องแรกก็คือการทุ่มเทการทำงานนะครับ ส่วนเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องสำคัญก็คือจะต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ สำหรับผมเนี่ยเลือกที่จะออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆชาว ซี พี นะครับให้มาออกกำลังกายด้วยการวิ่งด้วยกัน ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ได้เคยให้สัมภาษณ์ในรายการ Runner Journey นะครับ ช่อง YouTube ท่านไหนสนใจก็ลอง search คำว่า ดรแว็ก ได้นะครับ
สมกับเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง ที่ทุ่มเทกับการทำงานและแบ่งเวลามาดูแลสุขภาพด้วย น่าชื่นชมจริงๆเลยค่ะ สัปดาห์หน้า CP Most Admired Friends จะเป็นใคร อย่าลืมติดตามกันนะคะ CP Most Admired Friends of the Week.